คลิปนี้นะคะ พี่จะมาบอกวิธีการ นับเซตของพี่นะคะ อันนี้ เป็นเซตของพี่เองโดยส่วนตัวนะคะสำหรับน้องนะคะที่ถามเข้ามาว่าเซตพิเศษของพี่คือยังไงนะคะ นับยังไง เอาเป็นเซตปกติก่อนนะคะ เซตปกติทั่วไปที่เราเล่นนะคะ 10 ครั้ง 12 ครั้ง หรือ 15 ครั้งเนี่ยต่อ 1 ท่าเรียกว่า 1 เซต 1 ท่าขั้นต่ำ3หรือ 4 เซตนะคะ หมายถึงว่า1เซตคือ 10 ครั้ง 3 เซตคือ 30 ครั้ง อันนี้ต่อ 1 ท่านะคะ คือ 30 ครั้งเนี่ยคือ 3 เซต เซตละ 10 ไม่งงนะ อันนี้เป็นปกติ แต่ถ้าเซตพิเศษสำหรับตัวพี่เองนะคะ คือ 10 ครั้ง 12 ครั้ง หรือว่า 15 ครั้งเนี่ย คือ 1 รอบ ไม่ใช่ 1 เซตนะคะ 1 รอบ ทำแบบนี้นะคะ 3 รอบคือ 1 เซต แค่ค่าคิดตามนะคะ สมมติว่าพี่เล่นท่านี้เอา 10 ครั้งแล้วกัน 10 ครั้งปุ๊บ นะคะ คือ 1 รอบ พี่ทำแบบนี้ 3 รอบคือ 1 เซต 1 ท่า ขั้นต่ำคือ 3 เซต เพราะฉะนั้นพี่จะเล่น 1 ท่า 3 เซตขั้นต่ำนะคะ ก็คือ 90 ครั้ง ต่อ 1 ท่านะคะ 90 ครั้งต่อ 1 ท่านะคะ เพราะฉะนั้น วันนี้สมมุติว่าพี่เล่นไหล่นะคะ เล่นไหล่พี่ก็จะเล่นไหล่หน้าไหล่ข้าง ไหล่หน้าเนี่ยนะคะ ขั้นต่ำ3เซต ของพี่จะเล่น 10 ครั้งนะคะ ก็คือท่าเดียวไหล่หน้า 90 ครั้งนะคะ คือ 3 เซต ส่วนไหล่ข้างก็จะอีก ไหล่ข้างเนี่ยพี่จะเล่น 10 ครั้ง แต่เล่น 4 เซตนะคะ ก็เท่ากับว่าไหล่ข้างเนี่ยพี่เล่น 4 เซต 120 ครั้ง ตามทันนะคะ คิดตามทันนะคะ อันนี้คือเซตพิเศษสำหรับพี่นะคะ ที่พี่เล่นมาตลอด